ก็ระวังให้ดีว่ากองนี้อาจจะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นดีกว่าเอานี้นะเดี๋ยวมันจะหลงประเด็นอะ อะไรคือเซฟโซนของคุณก็อาจจะเป็นการที่ คุณอาจจะชอบ ไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ได้บอกได้กล่าวอาจจะเป็นคนที่ชอบทำตัวมีลับลมคมในอาจจะคล้ายๆเป็นคนที่เหมือนแบบพวกสายลับพวกอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> แล้วก็อาจจะมี sixth sense นะคะลางสังหรณ์ sixth sense ความมีเซนส์นะคะแรงนะคนกองนี้ เซฟโซน Six of Swords คุณเป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆด้วยแต่คุณก็จะพบกับอุปสรรคในการเดินทางพบปัญหาในชีวิต บ่อยๆ เซฟโซนของคุณคือการทำงานเหรอ เซฟโซนของคุณคือความ คุณเนี่ยจริงๆเป็นคนที่เข้มแข็งนะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนเข้มแข็งเป็นคนกล้าตัดสินใจเป็นคนกล้าพูดกล้าคิด กล้าลุยกล้าที่จะเผชิญกับปัญหานะคะคุณจะเป็นคนที่ไม่หนีปัญหาเท่าไหร่ถ้าเป็นมีปัญหาในเรื่องงานคุณก็จะทำมันจนกว่าคุณจะแบบทะลุอะนะทะลุปัญหานั้นออกไปเลยข้ามกำแพงไปเลยเพราะว่ามันมี Six of Swords นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่เฉยๆก็มีเสน่ห์ด้วยความเป็นคนนิ่งๆเฉยๆของคุณนะแล้วก็คำพูดของคุณเวลาพูดออกมาแต่ละคำมันอาจจะทำให้คน เงิบนะคะแล้วก็ ต้องหยุดฟังคำพูดของคุณ นะเพราะคุณนานๆคุณอาจจะเพิ่งพูดทีอาจจะเป็นคนที่พูดน้อยนะคะพูดไม่เยอะนะคนที่เลือกกองนี้ กองที่2บาการ์ดใบที่2คุณเป็นคนที่ไม่พูดมากแต่เวลาพูดออกมาทีนึงก็อาจจะต้องมีคนแบบหลงเสน่ห์หลงคำพูดของคุณ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว ขออภัยจริงๆค่ะมาอีกละ High Priestess มันเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนแบบมีแรงดึงดูดจากกับเพศตรงข้ามอยู่แล้วเนาะ คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ชอบมองเรื่องอนาคตมองไปข้างหน้าไม่ค่อยคิดอะไร ที่คุณจะมุ่งมั่นมีความมุ่งมั่นในตัวเองมีไฟในตัวเองมีความมุ่งมั่นที่จะ นำตัวเองไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จนะคะคนกองสองเพราะฉะนั้นมัน ก็ไม่ได้มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะไพ่ออกมาเพราะฉะนั้นเซฟโซนของคุณก็คือความคิด และคำพูดเช่นกันแต่ก็อาจจะไม่ชัดเจนเหมือนกองแรกเพราะว่าคุณเป็นคนที่อาจจะมีคำพูดน้อยเป็นคนที่พูดน้อยแต่อาจจะเป็นคนที่คิดแล้วก็วางแผนเป็นวางแผนเก่ง เวลาคุณวางแผนจะทำอะไรคุณจะไม่บอกใคร คุณจะไม่มีใครรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ ว่าอนาคตคุณจะทำอะไรไปที่ไหนยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น เซฟโซนของคุณก็น่าจะเป็นตัวเองนะ เซฟโซนของคุณคือการที่คุณ ไม่ให้ใครนะคะล่วงรู้ความคิดหรือความรู้สึกของคุณเลย เพราะมันไม่มีไพ่ของความรู้สึกขึ้นมาเลยแม้แต่ใบเดียว คุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวยาก เป็นคนที่ใจแข็งใจเด็ด เป็นคนใจหิน ออกแนวเย็นชานะคะ คนกองที่สอง เพราะฉะนั้นต้องพูด เพราะว่าไพ่มันออกมาอย่างนี้จริงๆ แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้าม แล้วคุณอาจจะใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง เป็นคนลึกลับ ไม่มีใครสามารถเดาใจเดาทางคุณออกว่าคุณจะคิดทำอะไรต่อไปในอนาคต หรือคุณพูดแบบนี้มาแล้วต่อไปคุณจะพูดอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครจับทางคุณได้นะ ค่อนข้างจะเก่ง คุณอาจจะทำงานที่มันเกี่ยวกับ งานที่เกี่ยวกับทางน้ำไหมนะ ที่อยู่บนเรือ หรือไม่ก็ต้องเดินทางทางเรือทางน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นนักแก้ปัญหาก็ได้นะคะ Six of Swords อาจจะเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษา เป็นกูรูผู้รู้ที่ปรึกษาให้คนอื่น แก้ปัญหาให้คนอื่นนะคะ เป็นคนไกด์ไลน์นะคะ เป็นเจ้าของกิจการ ทุกๆอย่างเลย เจ้าของกิจการเยอะมากนะ ครอบคลุมพูดกว้างๆนะคะ เป็นไปได้หมด สามไม้ตรงนี้ เป็นนักวางแผน เป็น เลขาได้นะคะ เลขา ผู้ประสานงานกับคนอื่นอีกทีนึง ดีลงาน คุณเป็นตัวกลางที่จะไปประสานงานกับเขา เป็นสื่อกลางในการพูดคุยเจรจาอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่เน้นหนักน่าจะเป็นเลขามากกว่า โอเค เซฟโซนของคุณก็คือ ตัวคุณ แล้วก็ความคิด นะคะ เป็นคนเจ้าความคิด เป็นคนเจ้าวางแผน เป็นคนที่ กลางคืนเนี่ย คุณจะเป็นคนที่คิดอะไรได้ออก คิดอะไรได้ไว เหมือนกับคุณกลางคืนเนี่ยคุณจะได้รับพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณคิด ปัญหาหรือแก้ปัญหาอะไรได้ออก จากปัญหาที่แบบกลางวันคุณอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างในการทำงานหรืออะไรก็ตามในการใช้ชีวิตก็ตาม แล้วคุณคิดไม่ออกกลางคืนให้คุณไปคิดนะ คุณจะคิดออกตอนกลางคืนนะคะ คนที่เลือกกองที่2โอเคนะไพ่ใต้สำรับแอบดูสิโอ้โห 10 ดาบ ปัญหาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ คุณเป็นคนเครียดง่ายนะ คนกองนี้เครียดง่ายถึงเครียดมากนะคะ คุณต้องพยายามนะ คุณต้องพยายามลดแล้วก็ปล่อยวางความคิดบ้างนะคะ ถ้าคุณไปโฟกัส แล้วก็เก็บทุกๆอย่างมาคิดทุกๆเรื่องทุกๆคนที่คุณเป็นห่วงหรือที่คุณห่วงใยหรือที่คุณ กังวล ไม่ว่าจะเป็นกังวลเรื่องงานจะเป็นยังไงต่อไปมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะอยู่ได้ไหมเศรษฐกิจมันจะเป็นนู่นนั่นนี่พ่อแม่พี่น้องคุณเอามารวมใส่ตัวคุณหมดเลยนะคะ เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องเป็นห่วง ญาติเป็นห่วงแฟนอะไรเงี้ยเอามารวมหมดแล้วก็คิด โดยไม่แยกเลยว่าอันไหนลำดับความสำคัญหรือว่าอันนี้มันควรจะปล่อยว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็แก้มันไปวันต่อวันวัน by วันอย่างเงี้ยคุณต้องลำดับให้ได้นะคะคุณต้องลำดับให้ได้ไม่งั้นคุณจะเป็นโรคเครียดหรือโรคซึมเศร้าได้นะคะแล้วมันจะส่งผลต่อสุขภาพภายในด้วย สำคัญนะคะความเครียดเนี่ย ไพ่ออกมาเตือนนะคะ10ดาบ ออกมาเตือนจริงๆนะคนกองที่2คุณเครียดมากนะตอนนี้ไม่รู้คุณเจอกับอะไรล่ะสถานการณ์อะไรล่ะอาจจะตกเป็นคนในความลับของใครบางคนอยู่ก็ได้นะ อาจจะไปชอบคนมีเจ้าของคนมีพันธะหรืออะไรเงี้ยระวังให้ดีนะคะเรื่องนี้ก็สำคัญนะในการใช้ชีวิตมันจะทำให้ชีวิตเรื่องอื่นของคุณมันไม่ smooth นะถ้าถอยได้ควรถอยออกมาได้ควรออกนะกองที่3มาดูกันนะคะคนที่เลือก แบบเดียวกันเลขที่3หมายเลข3นะมาดูกันว่า เซฟโซนของคุณคืออะไร เซฟโซนของคุณคือ นะคะ เซฟโซนของคุณเราจะใช้ วิสทารอตนะ เซฟโซนของคุณคือที่ไหนที่ใด2กองแรกเนี่ยตัวเองทั้งนั้นเลยโอ้โห เซฟโซนของคุณคือการทำงาน คุณรู้สึกว่าถ้าคุณทำงานแล้วคุณจะปลอดภัยจากทุกสิ่งบนโลกใบนี้ <laughs> 9ไม้ขึ้นมาเลยนะ Five of Cups ด้วย กองนี้น่าจะทำงานเยอะทำงานหนัก Eight of Wands 8ไม้ แค่3ใบ ชีวิตเหมือนกับว่าต้องมีภาระหน้าที่หนักอึ้งนะคะ ให้คุณต้องรับผิดชอบ คุณอาจจะเป็น ใครสักคนที่มีภาระเยอะเนาะอาจจะมีหนี้สินมีภาระ เป็นหัวหน้าครอบครัวได้ไหมได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงานนะ คุณอาจจะเป็นคนที่โฟกัสเรื่องงานเป็นหลักแล้วคราวนี้มีความคาดหวังนะคะกับงานที่คุณทำแล้วมันไม่เป็นอย่างหวังงานมันไม่ได้สำเร็จ ตามเป้าที่คุณตั้งใจไว้คุณก็อาจจะมีความนอยความเสียความรู้สึกนะคะ Five of Cups ขึ้นมา อาจอยากจะเป็นคนชอบอธิบายหรือเปล่านะมันมี Eight of Wands ขึ้นมา Eight of Pentacles เป็นคนขยันเห็นไหม ชอบทำงานบ้างานนะคะ วันทำแต่งานอยู่กับงาน อยู่กับงานตลอดเวลา เก้าดาบนะคะเป็นคนเครียดด้วย เป็นคนเครียดเหมือนกองเมื่อกี้กองที่สอง แต่คุณจะเครียดเรื่องงาน นะคนกองนี้มีทรงเป็นแบบนั้นนะ เอ้าเครียดเรื่องความรักอีก The Lover งานก็หนักนะคะ แล้วก็ยังเครียดเรื่องความรัก อาจจะเป็นไปได้